สวัสดีค่ะ หนูจะมาตอบคำถามนะคะว่าถ้าได้เสนอในการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเด็กและเยาวชนจะเสนอด้านใด หนูจะนำเสนอในเรื่องการขาดแคลนในการเข้าถึงการศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนขนาดเล็กในจังหวัดต่างๆค่ะ เพราะว่าหนูมีโอกาสได้ไปทำงานจิตอาสาในโรงเรียนขนาดเล็กใช่ไหมคะ แล้วหนูก็เห็นถึงปัญหาต่างๆเยอะมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการขาดบุคลากรในการสอน การขาดสื่อการสอนที่ดี จึงอยากขับเคลื่อนเรื่องการเข้าถึงการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ดีเอ่อให้มันมีมาตรฐานเท่าเทียมกันนะคะ แนวทางการแก้ไขของหนูนะคะก็คือ หนึ่ง เลยค่ะ ต้องจัดสรรงบประมาณให้เพียงพอสำหรับโรงเรียนขนาดเล็ก สอง นะคะ สนับสนุนการศึกษามากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่บุคลากรในประเทศนะคะต้องใช้ขับเคลื่อนประเทศ สาม ให้ความสัมพันธ์กับให้ความสำคัญกับบุคลากรทางการศึกษามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการลดภาระงานให้คุณครู ได้มีเวลาสอนและใส่ใจเด็กได้อย่างเต็มที่มากยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ